เลิกทำสิ่งนี้แล้วชีวิตจะดีขึ้น ในชีวิตของคนเรามีพฤติกรรมหลายอย่างที่ทำไปโดยไม่รู้ตัว ซึ่งบางครั้งสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางความสุขและความสำเร็จของเราเอง หากคุณต้องการให้ชีวิตดีขึ้น ลองสำรวจตัวเองและเลิกทำสิ่งต่อไปนี้ดู และคุณอาจจะพบว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ 1. เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นอาจทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี และไม่สามารถมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันได้ แทนที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ลองหันมาโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในแบบของคุณเอง และยอมรับว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง 2